สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็
วันนี้มาพบกับคุณครูจ๋าแล้วก็คุณครู
คุณครูพรค่ะ
ในหน่วยพลังงานน่ารู้ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องแหล่งพลังงานน่ารู้ค่ะ วันนี้คุณครูจ๋าแล้วก็คุณครูพรนะคะ มีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ก่อนจะไปฟังนิทานนะคะ คุณครูจ๋าแล้วก็คุณครูพร มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปท่องคำคล้องจองพร้อมๆกันเลยค่ะ
พร้อมหรือยังคะเด็กๆ เดี๋ยวรอบแรกคุณครูจะท่องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วรอบต่อไปให้เด็กๆท่องตามคุณครูทีละวรรคนะคะ คำคล้องจองแสงแดด แสงเอยแสงแดด ช่วยแผดและเผา เชื้อโรคให้เรา ไม่หวังพึ่งพา ผ้าผ่อนตากไว้ แห้งไวหนักหนา อีกทั้งกายา อบอุ่นแข็งแรง พืชสัตว์เติบโต สุขโขจากแสง พวกเราแสดง ขอบคุณแสงเอย และรอบต่อไปนะคะ ให้เด็กๆท่องตามคุณครูทีละวรรคนะคะ คำคล้องจอง แสงแดด แสงเอยแสงแดด ช่วยแผดและเผา เชื้อโรคให้เรา ไม่หวังพึ่งพา ผ้าผ่อนตากไว้ แห้งไวหนักหนา อีกทั้งกายา อบอุ่นแข็งแรง พืชสัตว์เติบโต สุขโขจากแสง พวกเราแสดง ขอบคุณแสงเอย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่คำคล้องจองของเราจบไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ นิทานของคุณครูมีชื่อเรื่องว่า
ลมกับพระอาทิตย์ค่ะ
เด็กๆ พร้อมที่จะไปฟังนิทานหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูอยากให้เด็กๆ ตั้งใจฟังนะคะ แล้วหลังจากที่นิทานจบ คุณครูจะถามเด็กๆด้วยว่าในนิทานของเรานะคะ เขาพูดถึงพลังงานอะไรบ้าง พร้อมหรือยังคะเด็กๆ คุณครูจ๋าพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เราไปชมนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรื่อง ลมกับพระอาทิตย์ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว วันที่อากาศแจ่มใส ท้องฟ้าปลอดโปร่ง พระอาทิตย์ออกมาส่องแสงเจิดจ้าอย่างที่เคยเป็น เจ้าลมเพื่อนเก่าได้ผ่านมาเห็นเลยหยุดแวะทักทาย เป็นยังไงบ้าง พระอาทิตย์มิตรแห่งเราไม่เจอกันเสียนาน สบายดีหรือไม่ เจ้าลมตะโกนทักทายสหายเก่าสุดเสียง พระอาทิตย์ก็ตอบรับอย่างดีใจด้วย ไม่เจอลมตนนี้มาเนิ่นนานเหลือเกิน ขณะนั้นเอง มีชายหนุ่มนักเดินทาง สวมเสื้อคลุม กำลังเดินเล่นเตร็ดเตร่อยู่ เจ้าลมเห็นอย่างนั้นก็นึกสนุก พูดท้าทายบางสิ่งออกมา พระอาทิตย์สหายรัก เรามาแข่งขัน วัดความแข็งแกร่งกันสักหน่อยไหม ลมกล่าวชักชวน ได้สิ แข่งอะไรดีเล่า พระอาทิตย์ตอบกลับแบบไม่คิดอะไร ด้านเจ้าลมก็ชี้ลงไปยังเจ้าหนุ่มนักเดินทางคนนั้น พร้อมกล่าว ง่ายมากเลย ทำยังไงก็ได้ ให้เสื้อคลุมของพ่อหนุ่มคนนั้น หลุดออกมาจากตัว ใครทำสำเร็จ ถือเป็นผู้ชนะและแข็งแกร่งที่สุด พระอาทิตย์พยักหน้าตอบรับ ลมเห็นว่าสหายรักรับคำท้า จึงโผไปหาพ่อหนุ่มนักเดินทาง พลางตะโกนไล่หลัง ฉันขอเริ่มก่อนเลยนะ เจ้าลมใช้กำลังทั้งหมด รวบรวมมาเป็นพายุขนาดย่อม หวังทำให้เสื้อคลุมตัวนั้นปลิดปลิว แต่หนุ่มนักเดินทางก็ไม่หวั่นไหว แถมยังมาจับเสื้อคลุมเอาไว้แน่น ลมเห็นอย่างนั้นก็ยิ่งใช้แรง บีบบังคับมากขึ้นไปอีก เจ้าหนุ่มคนนั้นแทบไม่มีแรงก้าวเดิน ทำไมลมวันนี้ถึงได้มีความโหดร้ายกับฉันนักนะ พ่อหนุ่มนักเดินทางพร่ำบ่นอย่างท้อใจ แล้วดึงเสื้อคลุมตัวแน่นยิ่งกว่าเดิม เจ้าลมจึงรวบรวมพลังอีกครั้ง พร้อมกับเป่าไปยังพ่อหนุ่มคนนั้น ถึงขั้นเดินเซเกือบล้ม พอเถอะเจ้าลมเอ๋ย เราขอลองบ้างเถิด พระอาทิตย์กล่าวกับลม ด้วยแรงที่ใกล้จะหมดไปแล้ว ลมจึงยอมให้พระอาทิตย์มาแข่งต่อ คราวนี้อากาศแจ่มใส ไร้พายุใดๆมาก่อกวน พ่อหนุ่มนักเดินทางเลยเดินต่อจนใกล้ถึงแนวป่า ด้านพระอาทิตย์เองก็เริ่มแผนการอย่างแยบยล เขาค่อยๆเปล่งแสงให้ร้อนทีละนิด ทีละนิด จนหนุ่มคนนั้นรู้สึกเริ่มอุ่นขึ้น อุ่นขึ้น จากความอบอุ่นกลายเป็นความร้อน พอเจอแนวของต้นไม้ที่เงียบสงบ เจ้าหนุ่มนักเดินทางเลยเลือกที่จะเดินเข้าไปนั่งพัก พร้อมกับถอดเสื้อคลุมตัวนั้นที่ลมท้าพระอาทิตย์เอาไว้ มันถอดไว้ข้างกายอย่างสบายใจ ความอ่อนโยนของเธอเหนือกว่าพลังที่ฉันมีจริงๆ เจ้าลมชื่นชมสิ่งที่พระอาทิตย์ทำลงไป ไว้มีโอกาสคราใด เราจะแวะมาหาใหม่นะ พระอาทิตย์เพื่อนรัก ทั้งคู่ยิ้มร่ำลากันอย่างมีความสุข
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ดูนิทานเรื่องลมและพระอาทิตย์แล้ว เด็กๆ บอกคุณครูได้ไหมคะว่าในนิทานลมและพระอาทิตย์มีพลังงานอะไรบ้างคะ มีพลังงานอะไรบ้างคะคุณครูพร
เอ เขาพูดถึงพลังงานลมแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะคุณครูจ๋า
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆ ตอบเหมือนคุณครูพรไหมคะ แล้วนอกเหนือจากพลังงานอาทิตย์แล้วก็พลังงานลมแล้ว มีพลังงานอะไรอีกคะคุณครูพร
นอกเหนือจากในนิทานที่เขาพูดถึงพลังงานลมกับพลังงานแสงอาทิตย์ไปแล้วนะคะ ก็ยังมีพลังงานที่อยู่รอบๆตัวเราอีกมากมายเลยค่ะเด็กๆ เช่น พลังงานน้ำ พลังงานทดแทน หรืออีกมากมายเลย ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ เด็กๆลองชวนผู้ปกครอง ลองค้นหาคำตอบแล้วนำมาเล่าให้คุณครูฟังได้นะคะเด็ก
ใช่แล้วค่ะ
ๆสำหรับเรื่องแหล่งพลังงานน่ารู้ของเรานะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมถัดไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ